ฟีร์มีโน่กดแฮตทริก รานิเอลี่เปิดตัวสุดจืด ลิเวอร์พูลบุกยำวัตฟอร์ดถึงถิ่นแซงสิงห์บลูขึ้นฝูง เคลาดิโอ ลานิเอลี่ประเดิมคุมวัตฟอร์ดเป็นนัดแรกได้ไม่สวยเท่าไหร่นัก หลังจากที่ตัวเขาโดนลิเวอร์พูลบุกมายำคาถิ่น 5-0 โดยที่ในเกมนี้โรเบโต ฟีร์มีโน่กองหน้าฟันขาวของลิเวอร์พูลนั้นจัดแฮตทริกช่วยให้หงส์แดงแซงเชลซีขึ้นไปยึดตำแหน่งจ่าฝูงชั่วคราวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกประจำวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม ที่สนามวิคาเรตโรดคู่ระหว่างวัตฟอร์ดทีมอันดับที่ 15 ของตารางคะแนน พบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมรองจ่าฝูง ทางด้านของวัตฟอร์ดในเกมนี้จะได้เคลาดิโอ รานิเอลี่เข้ามารับงานคุมทีมเป็นนัดแรก โดยในแนวรุกนั้นพวกเขาได้ส่งอิสไมลาซาเป็นตัวทีเด็ด พร้อมยังมีเอมมานูเอล เดนนิสเป็นหัวหอกตัวเป้า ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นในเกมนี้มีการปรับทัพบางตำแหน่ง ด้วยการส่งโรเบโต ฟีร์มีโน่ให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนที่ดิเอโก โชตาที่ต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปก่อน โดยลงมาประสานงานร่วมกับซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เปิดเกมครึ่งแรกเล่นมาได้เพียงแค่ 3 นาที ลิเวอร์พูลได้โอกาสทักทายก่อน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ล็อกบอลเข้าซ้ายและปั่นบอลในกรอบเขตโทษ บอลไปฉลับบล็อกของวิลเลียม ทุสอีคองข้ามคานออกหลังไป จากนั้นนาทีที่ 9 ลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำอย่างรวดเร็ว 1-0 โดยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้บอลที่กลางสนาม แล้วแทงทะลุช่องต่อไปให้ซาดิโอ มาเน่หลุดเดี่ยวยิงสวนตัวของเบน ฟอสเตอร์เข้าประตูไปอย่างสวยงาม หลังจากนั้นหงส์แดงก็กระหน่ำบุกใส่อย่างต่อเนื่อง นาทีที่ 12 ลิเวอร์พูลเกือบจะได้ลูกที่ 2 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เก็บตกได้ที่หน้ากรอบเขตโทษ แล้วปั่นด้วยซ้ายเน้นๆ แต่บอลก็ยังไปติดเซฟของเบน ฟอสเตอร์ที่ปัดทิ้งออกไปได้ หลังจากนั้นทีมเยือนยังคงครองเกมได้เหนือกว่า เปิดฉากบุกใส่อยู่ฝ่ายเดียว และมันนำห่างเป็น 2-0 ในนาทีที่ 37 เจมิลเนอร์หลุดมาถึงเส้นหลัง แล้วเปิดเข้ากลางให้กับโรเบโต ฟีร์มีโน่เข้า tap in โล่งๆไม่เหลือ ลิเวอร์พูลนำห่างเป็น 2-0 เกมเดินต่อมาจนถึงช่วงท้ายครึ่งแรกนาทีที่ 42 ลิเวอร์พูลเกือบจะได้ลูกที่ 3 นาบี้เกตาตั้งป้อมซัดด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษ แต่บอลก็ไปฉลับแนวรับของวัตฟอร์ด แล้วไปพุ่งชนคานออกหลังไปอย่างหวุดหวิด ช่วงเวลาที่เหลือของครึ่งแรกทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำวัตฟอร์ดอยู่ 2-0 มาถึงครึ่งหลังเริ่มเล่นเกมกันมาได้เพียงแค่ 4 นาที โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ลากเข้าซ้ายและปัดเน้นๆอีกครั้ง แต่บอลก็ยังไม่ผ่านมือของเบน ฟอสเตอร์ที่บินปัดออกหลังไปได้ ถึงกระนั้นนาทีที่ 52 สกอร์ก็ไหลห่างเป็น 3-0 จนได้ เจมิลเนอร์แทงบอลทะลุช่องไปที่หน้าปากประตู วิลเลียมทุสอีคองพยายามที่จะสกัดบอลแต่ก็ทำพลาดทำให้เบนฟอสเตอร์ต้องปัดทิ้งออกมาก่อนที่บอลจะมาเข้าทางปืนของโรเบโต ฟีมิโนตามซ้ำจ่อๆเข้าประตูไปไม่เหลือลิเวอร์พูลนำห่างเป็น 3-0 แต่เท่านั้นยังไม่พอนาทีที่ 55 โมฮัมเหม็ดซาลาห์โซโล่เข้ากรอบเขตโทษล็อกเข้าซ้ายและปั่นไปที่เสาไกลส่งบอลไปตรงตะข่ายอย่างสวยงามคราวนี้เบนฟอสเตอร์ได้แต่ยืนมองด้วยสายตาปริบๆทำให้ลิเวอร์พูลนั้นนำห่างวัตฟอร์ดเป็น 4-0 จากนั้นวัตฟอร์ดเองก็ได้โอกาสสวนกลับมาบ้างมุสซาซิโซโกลากตะลุยขึ้นมาและแทงบอลให้กับคูโชหลุดเข้ากรอบเขตโทษมาปั่นด้วยขวาแต่บอลก็หลุดเสาไกลออกไป ทีมเจ้าถิ่นหวังที่จะเอาประตูปลอบใจให้ได้นาทีที่ 84 พวกเขาก็หวิดตีไข่แตกได้อีกครั้งอิสไมลาซาวางเท้าซัดในเขตโทษแต่ควีวินเคเลเฮอร์ก็บินปัดบอลบอลพุ่งไปชนเสากระดอนออกมาก่อนที่จะตามซ้ำดาบสองแต่ผู้ช่วยก็ยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้า ช่วงท้ายเกมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 1โรเบโต ฟีมิโนกดแฮตทริกได้สำเร็จโดยเนโกวิลเลียมที่ลงมาเป็นตัวสำรองจ่ายบอลไปที่เสาไกลให้กับดาวยิงชาวบราซิเลียนเข้าชาร์จโล่งๆเป็นประตูให้กับลิเวอร์พูลบุกถล่มวัตฟอร์ดไป 5-0 เก็บเพิ่มเป็น 18 แต้มแซงเชลซีขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงชั่วคราว โดยรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมมีดังนี้ วัตฟอร์ดมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเบนฟอสเตอร์กองหลังวิลเลียมทุสอีคองเครกแคทคาร์ดแดนนี่โรสกีโก้ ส่วนกองกลางเป็นยูล่าคูกามุสซาซิโซโกอดัมมาซินาคูโช อิตไมลาซา กองหน้าตัวเป้าเป็นอามานูเอลเดนนิส ส่วนลิเวอร์พูลนั้นมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูคีวินเคเลเฮอร์กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติปเวอร์จิลฟานไดแอนดูโรเบอร์สัน กองกลางเป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สันนาบีเกตาและเจมิลเนอร์ ส่วน 3 กองหน้าก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโต ฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ ตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลหลังถล่มวัตฟอร์ดมีคนได้ 10 เต็มอีกด้วย ตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลเกมบุกถล่มวัตฟอร์ดเละคาบ้านโดยมีคนที่ได้ 10 คะแนนเต็มหลัง3ประสานในแนวรุกช่วยกันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนำทัพหงส์แดงผงาดขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษชั่วคราวหลังจากที่พวกเขาบุกเอาชนะวัตฟอร์ดได้อย่างขาดลอย 5-0 ถึงรังวิคเรตโรดเมื่อวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่เตะไปแล้วทั้งหมด 8 เกมในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเก็บไปได้ถึง 18 คะแนน และสำหรับในนัดนี้คะแนนความสามารถของนักเตะลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ ควีวินเคเลเฮอร์ได้ 7 คะแนน ในเกมนี้ตัวเขาได้โอกาสลงมาเฝ้าเสาแทนอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิล แต่ก็ไม่ได้ออกแรงเซฟมากนัก หลังเจ้าถิ่นมีโอกาสยิงไม่กี่หน และเจ้าตัวก็เก็บกินได้หมด ก่อนที่จะมาเซฟได้อย่างสุดสวยในช่วงท้ายเกม เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ 8.5 คะแนน ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังเพิ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์ โดยเกมนี้เขาเล่นด้วยความมั่นใจ มีโอกาสผ่านบอลสวยๆให้เห็นหลายครั้ง แข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุก แต่จังหวะจบสกอร์หน้ากรอบยังคงต้องปรับปรุง เวอร์จิล ฟานไดค์ 8 คะแนน กลับมาคุมแนวรับได้อย่างแข็งแกร่งทำให้แนวรุกของวัตฟอร์ดนั้นไม่สามารถสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลได้เลย โจเอล มาติป 8 คะแนน ลงสนามเป็นตัวจริงในนัดนี้จับคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ทั้งการเข้าสกัดบอลได้อย่างแข็งแกร่งและครองบอลได้อย่างยอดเยี่ยม แอนดรูว์ โรเบอร์สัน 7.5 คะแนน เกมรับจัดการได้ทั้งหมด และเติมเกมรุกทางฝั่งซ้ายได้อย่างดุดัน ก่อนที่ท้ายเกมเจอเกนคล็อปจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวออก เพื่อให้พักก่อนที่จะต้องลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์หน้า จอร์แดน แฮนเดอร์สัน 7.5 คะแนน ถอยมาเล่นต่ำแทนฟาบินโย โดยทำหน้าที่ตัดเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนที่เจ้าถิ่นจะลำเลียงบอลมาถึงแผงกองหลังของทีม และจ่ายบอลได้ดี เจมิลเนอร์ 8.5 คะแนน ในเกมนี้เขาได้มาทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้เกมแดนกลางนั้นเหนือกว่าเจ้าถิ่นเยอะ และยังเติมเกมขึ้นไปจ่ายบอลให้กับโรเบโต ฟิมิโนยิงนำ2-0ในนาทีที่ 37 อีกด้วย ดาบี้เกตา 7.5 คะแนน คุมจังหวะเกมในแดนกลางได้ดี และมีโอกาสขึ้นไปทำประตู แต่บอลก็ชนคานอย่างน่าเสียดาย โมฮัมเหม็ดซาลาห์ 10 คะแนนเต็ม สร้างความปั่นป่วนให้กับแดนนี่โรสและแผงหลังเจ้าถิ่น ก่อนจะจ่ายอย่างงามให้กับซาดิโอมาเน่ยิงขึ้นนำ1-0 และมาทำประตูเองให้ทีมฉีกหนีอย่างสุดสวย 4-0 หลังโชว์ล็อกหลบแนวรับของวัตฟอร์ดได้อย่างเหนือชั้น ทำให้ยิงมา 8 นัดติดที่ลงสนาม ซาดิโอมาเน่ 8 คะแนน ทำประตูที่ 100 ในพรีเมียร์ลีกให้ทีมออกนำ1-0 และคุกคามแนวรับทางฝั่งขวาของเจ้าบ้านได้ตลอดทั้งเกม โรเบโต ฟิมิโน่ 9 คะแนน อยู่ถูกที่ถูกเวลาหลายจังหวะ ยิงจ่อๆเป็นประตูให้ลิเวอร์พูลหนีห่าง2-0 ก่อนที่จะมาชาร์จหน้าปากประตูเข้าไปเป็นประตูที่3-0 และทำแฮตทริกได้สำเร็จในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกด้วย ส่วนแข้งตัวสำรองที่ลงสนาม คอตาซิมิการ์ดได้ 7 คะแนน หลังจากที่ลงมาแทนแอนดรูว์ โรเบร์ตสันในนาทีที่ 64 เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเลยกับการลงมาทำหน้าที่เป็นแบ็กซ้ายแทนโรเบร์ตสันในนัดนี้ อเล็ก ออกเล็กแชมเบอร์เลนได้ 6.5 คะแนน ลงมาแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนในนาทีที่ 64 ลงมาช่วยเติมความสดให้กับทีม และแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้น เนโก้วิลเลียมลงมาแทนเจมิลเนอร์นาทีที่ 83 ไม่สามารถให้คะแนนได้ เนื่องจากมีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อย แต่ก็สามารถทำได้1แอสซิสต์ให้กับโรเบโต ฟีร์มิโนยิงลูกแฮตทริกท้ายเกมครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลชอบประตูไหนที่สุดในเกมนี้ และยกให้ใครเป็น Man of the Match อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ